ทุกคนนี่คือวิตามินคุมหิวจาก Bella B เหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดและคุณแม่ให้นมบุตรที่ต้องการควบคุมน้ำหนักในกล่องบรรจุ 40 แคปซูล ให้คุณแม่ทานวันละ 2-4 แคปซูลพร้อมมื้ออาหาร แต่ถ้าคุณแม่ต้องการคุมหิวก็จัดไปเลย 2 แคปซูลพร้อมมื้ออาหารเช้าเย็นนะคะ ใน 1 เม็ดนะคะ ก็จะรวมสารอาหารสารสกัดต่างๆ มากมายนะคะ แต่ว่าที่เราชอบมากๆเลย ด้วยความที่มีสารสกัดจากทับทิมนะคะ ซึ่งเป็นตัวช่วยในเรื่องของการคุมหิวเนี่ยซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์คุณแม่ให้นมแบบเรามากๆ เพราะด้วยความที่เป็นคุณแม่ให้นมเนาะก็คือจะหิวทั้งวันนะคะ กินจุกจิกไม่ไหว ถ้ากินเยอะแบบนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ น้ำหนักพุ่งพรวดก็ต้องรีบหาตัวช่วยนี่แหละค่ะ แม่เฟิร์สเลยเลือกวิตามินคุมหิวจาก Bella B ซึ่งบอกเลยว่าคนที่เป็นโรค G6PD สามารถทานได้นะคะ เป็นตัวช่วยในการคุมหิว ซึ่งแม่เฟิร์สทานอาหารแค่จานเดียวก็คืออยู่ท้องแล้ว อย่างที่บอกนะคะ เป็นเม็ดแคปซูลทานง่าย พกไปไหนก็สะดวกทานที่ไหนก็ได้ วิตามินจาก Bella B นะคะ ยังช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของฮอร์โมนเลปติน ที่ทำให้ร่างกายรู้สึกอิ่มและลดความอยากอาหารลง ส่งผลให้การควบคุมน้ำหนักเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ และมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่ทำให้เกิดอาการ yoyo effect ช่วยปรับระบบการเผาผลาญของร่างกาย เติมเต็มความสดชื่นให้คุณแม่ได้เลี้ยงลูกอย่าง happy มีความสุข เป็นคุณแม่ยุคใหม่นะคะ ก็ต้องสวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ แม่เฟิร์สเลือกวิตามินคุมหิวจาก Bella B ค่ะ